อ๋อคนนึงมาถ่ายคลิป
มาได้ท้าย นี่ค่ะพี่น้อง
มึงพูดต่ำเนี่ยเป็นตะขี้เดียดเนาะ
คนในแม่คนไปคนมาคนมาคนไปตัว
มันมีหัวไหม มีแต่สมอง ข่อยคนมาเป็น
สมองหมาปัญญาควาย
เออแมนแมน สมองหมาปัญญากล้วย
อะไรหมอก็สิเดือดแล้วเร็ว
ปลากระป๋องโรซ่าได้นี่
ๆค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่สุภาพอยากกินข้าวปุ้นก็เลยเฮ็ดซื่อๆดอก เฮ็ดกินเล่นกินกับข้าวแล้วง่ายพอดีล่ะ
กินแข่งกันบ่
โรงทานก็หลายโพดจะว่ามันอีหยังแน่เลยไปกินลงไปโรงทาน
ยัง
บ่
ไปใช้บ่ได้ ถ้าแม่สุภาพนี่ล่ะ ตำโปกโปกอยู่นี่
หลายโพดว่าตินี่ค่ะหม้อกำลังเดือดเอามาบัดนี้แล้วมาตักใส่บัดนี้
กองเข้าตาดันพวกเลย
เอามาตักใส่เลยจ้ะ หม้อกำลังเดือดพอดีนะจ๊ะ
เนี่ยเราบ่เจ้ เฮ็ดแล้วก็ลูกน้องมากินมาเนี่ย
บ่กินแต่เฮานี่แล้ว กินแต่เฮานี่ล่ะผู้ละถ้วยได้สองถ้วยไป เออบัดนี้ก็เอาผักล้างบัดนี้
ล้างผักเจ้ เขาล้างร้อนเขาล้างมาร้อนเด้
ล้างผักแล้วก็มาหั่น
นี่เงี้ยมันสมองเลย
หั่นบักถั่วหั่นน่ะเอามาหั่นนี่มาพี่เอามาคั่ว หม้อเดือดแล้วเร็วๆ ขวดใส่
เพราะว่ามีสมอง
เอาถือไว้
ข่อยปัญญาอ่อนนี่
คั่วแล้วพี่น้อง มาเบิ่งหมองหมอพี่แม่
มาน้ำขึ้นหน่อยเถอะแม่
บ่ได้ใส่เดี๋ยวนี้เอาขัวไปก่อน ขัว ปลาแดกแซ่บปากแดงอยู่ในนั้น นี่ เร่งไปนี่เร่งไฟไป
เห็นแต่สุดสันเห็นหัวที่เห็นสุดกับเปลี่ยนเพิ่น มาเรียนงามเดียว
ล้างครก กำลังสิเดือดค่ะพี่น้อง โพดโพบักโมบักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้มพะนะ
พันนะ
ที่โดนนี้หางข้าวเดียวก็ได้กินตัวมาแต่อยาก นั่น ขัวข้าวเดียวบัดนี้ เอาเครื่องในหั่นมาบัดนี้ เอาเครื่องในหั่นมามีขวดปลาแดกแล้วก็ แป้งนัว
เอาเจ๊เหียงนี่เด้อ
น้ำตาล ขวดปลาร้ามา จัดไปเลยเอา
ไม่ไกลๆเลย อันนี้เอียงนี่
กำลังเดือดค่ะพี่น้องมาดู
น้ำตาลปึก
เอา ซองเบิ่ง ส่องดูส่องดู ตามไปด้วยค่ะพี่น้อง
ปลาร้าปากแซบ
ปลาร้าปากแดง ใส่ประมาณจาก4ทัพพีพี่น้องมันยังสีนัว หวานหมอไง
ไปอีก เข้มมาเลยนะ
บ่เค็ม เพราะว่ามันหม้อใหญ่ หม้อใหญ่นะจ๊ะ
มีคนเปลี่ยน อันนั้นน้ำล้างสิใส่คือเก่าบ่
ใส่
ใส่หลายแซ่บหลายน้ำตาลหวานจ่วยเลย
อ๋อ ใส่พ่อเข็ดละไปซื้อ
แป้งนวล
ขายหยังเหลียงเดียว
ตามไปด้วยแป้งนัว
ผงชูรส
เขาเรียกแป้งนัว ประมาณหมอใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ หมอใหญ่เขาก็เฮ็ดตามส่วน กำลังบุบะบุบะบุบะ เอาให้มันเดือดก่อนบัดนี้ เดือดแล้วจังเอาน้ำใส่ หือ
ลูกเคยเป็นไงภาพโทรมา อี
โอ้ดีดีผู้บ่าวก็ได้
ว่า โหล เอา คือยามนี้ละ ศูนย์ใส่เด้อ ทำอะไร
อันนี้เอามีดปาดอันเปียกมันออกแล้วก็เขาจะหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น เดี๋ยวเอามาใส่ได้ค่ะ
ไปเส้นไหน
อืมบ่แม่น
ลูกโดดบ่
อิหยังลูกโดด โดดยุ่ยๆบ่
โดดโดดเลยพี่น้อง เอาน้ำเพิ่นแหน่
นี่เหียนข้างนี้เจ้าดมมาดู มันบูดไป
ใส่ยังแม่นั่น
น้อย
ลาบไก่
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
น้อยเด้อดม
ไม่ไรลาบไก่ซื้อมาไหม ดมเบิ่ง
กินบ่ได้ดอก
บูดไป
บ่ ดังบ่มีกินดังบ่มีกิน
บูดไป โอ้อีห่าเอ้ย บ่ได้เรื่องเลยเนาะ เอ้าค่ากระตะไคร้ดิบ่ใส่ ไม่ได้แล้ว
ตำแล้ว
มันระบูดดอก
ไปบ่บูด
บ่แม่น บ่แม่นนั่นสี่ขาแล่นนำทางเลยนี่สิว่าเดี๋ยวดมเจ้า <laughs> เบิ่ง โอ้ผักโอ้นึกว่าผักกระเฉด
เสียดายแต่บ่มีในผักเกษตรเนาะ
แม่น
ตลาด
บอดปั๊บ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 ล่ะ
กินข้าวง่ายพะนะ
ข้าวเที่ยง
แล้ว จังไปเอาข้าวเด้อเพิ่นข้าวมีหนึ่งมีข้าวหนึ่งบ่
มากินกับข้าวปุ้นบ่แม่
เออกินกับข้าวปุ้น ข่อยนี่ล่ะสิกินกับข้าวปุ้น
<laughs>
ข่อยเห็นแต่แม่ยายจืนเมื่อคืนแล้วกินกับอัน
เป็นตาแซ่บผ่านพุ่นเนาะ
ต้มเส้นต้มเส้นแหมมึงเห็นไป
เป็นตาแซ่บเนาะเห็นแล้ว
เออ แล้วคุยต้มเส้นแหม
เออ
เป็นตาแซ่บบ่
ตาแซ่บอยากสิลองเบิ่งกับข้าวปุ้นเบิ่งว่าเป็นจั่งใด
เออบัดนี้ก็สิกินกับข้าวปุ้นได้บัดนี้ กินกับข้าวปุ้น
หุ่มบับเลยว่ะ
หม้อใหญ่นะ
อันนี้ตำบ่ล่ะ
บ่ปาดใส่เลย ปาดใส่เลยจ้ะ
ไปอีกว่าบัดนี้
เพราะว่ามันหม้อใหญ่เสือสิใส่น้ำอีก แล้วก็ใส่ตำบักหุ่งจักหน่อย
โทรศัพท์แม่คืองามแต่ว่าเอา เป็นจุดเป็นจุดดีเด้อ
จักนาทีแล้ว จักนาทีแล้วน้อย
9 นาที
เหรอ ก็คือสิ9 นาทีไว้
อีกนาทีเดียว
ขอบคุณค่ะ มีเสียงอะไร ส่อง ค่ะสำบายดีจ้า ฮะ
เอาเพิ่นบอกโทรศัพท์
เอออยู่ดีกินดีอยู่ เอาคือเอาหน้ามานี่ <laughs> น้ำกิน ฮะฮะ
เอาเงินอยู่หัน แม่สดีใจอยู่บ่
อะไรเกาะ
เอาใจอยู่นี่ใจดีใจดีอยู่บ่ครับ
ใจดี
อหย่างน้อบาทดีเนาะ
<laughs> โอ้ย เออไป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 
เป็นหยังน้อบาทนี่
อยู่ดีสำบาย
พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดหยังบัดนี้
จ้า ค่ะไม่เป็นไรค่ะเอามาไง เอาหน้ามามันเสียวไส้หนี
ประสานหยังมันเดี๋ยวไปงงเลยบัดนี้สบายดีบ่ซะ
ต้องเฮากับต้องทำใจ คนมัน108,000อย่าง
ไปอีก
อีกว่าหน่อย
อีกบ่แม่ อีก เอามาเบิดถังอัน
ไปเฮ็ดอันนั้นไหมตำมันนั่นไหมไปหาพวกเอาพวกนั่นไหม
ขัวก่อนบ่ ขัว
พอแล้วไม่เอามา
ขัวบ่เมื่อกี้ขัวอีกเทื่อนึงแล้วบ่
พอแล้ว บ่ขัวหรอกขัวแล้วก็เลี้ยวหรอกขัวมันขึ้นก็ได้ ใส่กระตะตักกระตานนั่นใส่ว่า
ตายหน่อยน้อยน้อย
นั่นดิ กระตาหมดแดงใส่มั้ง
มันมดแดง
ใส่หมดแดง อันนี้คุกไหม
แต่ทีนี้ก็ตามน้ำลงไปแล้วก็ซ้อนคน แล้วก็นั่งหากินบัดนี้
ใกล้สิได้กินง่ายไป
ฟ้ากับบ่มาเนาะฟ้าหมอ
ป้ายังมัน
คุณแม่
เดี๋ยวจะได้กินง่ายไป
ฟ้า กินเดี๋ยวนี้แล้วมันจะมันเดือดนี่กินเลยนี่
เอาเฮ็ดเลียดไปไหมนี่
น้ำมันน้อยใช่ไหม
น้ำก็น้อยอยู่น้อยก็ใส่อีกก็สารบัง
พอแล้วซ้ำนี่ละแม่ มันสิบ่เบิดเด้มันสิได้เทถิ่มบึ้มเด้
แล้วมัน ฮะ
บ่เบิดก็กินไหมคือเขาล่ะเขาพูด5 โลน่ะ
ขับพูดหาโลพูดหากิโล
ว่ามันน้อยตี
จะสิกินเบิดบ่แม่
เอาสิมีแต่กินได้ต่อคนอื่นเขาก็อันนี้ไม่เอา เอาน้ำไหว้น้ำไหว้ไม่เอา
กูได้ว่า
น้ำไหว้เอานิดนึงเอานิดนึงพอ
น้ำหนัก
พอแล้วพอแล้วอย่าใส่เยอะ เดี๋ยวไม่เดือด
ใส่น้ำสามโคอัน
เกลือใส่ไปเกลือกูโตใส่ไปเกลือ
โอ้ยไม่ต้องห่วงแม่เราใส่แล้ว
เกลือไหมมันว่าเกลือกันนวดน้ำตาล
ใส่แล้วใส่แล้ว
เลือดก็บ่ใส่คือบ่ล้างไม่เหียน
เดี๋ยวไม่ใช่เหียนแล้วพระท่านหูจักว่าเลือดล่างเลือด
เอาเลียดหน่อยบ่แม่
หั่นสักก่อน เอานี่เด้อ หั่นสักเกิน
กระเทียมใส่เนาะ
กระเทียมก็อยู่ในตะกร้านี่แหละ นี่ใส่อะไรบ้างหั่น นี่เหียน
นั่นเน่ๆแม่แน่แน่แน่
โอ้ยห่างเลย ไม่ได้เอา
12 นาทีแล้ว
ใครดีๆมีหน่อยเอาไปตั้งมาขึ้นนี่อยู่ข้างเทิงไหม
บ่แม่น บ่หลายน้อยเดียว
นี่ถ้าใครผากบอกว่าพอหน่อยเอาไปตั้งมาขึ้นนี่มันอยู่ข้างเทิงมันเอาไข่ผากไปร้าน
ก็มีทำนี่
เขายัดใส่เนาะอีเดาไว้เลยว่า
นั่นล่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง
ใครงามๆไหม
เดี๋ยวก็ได้กินค่ะ
ได้แม่เกลือแม่นี่บ่
เกลือจ้า
มันมกยังเหนียว
เกลือนี่แหละอยู่นี่ก็มีอยู่นี่ก็มี
หมอปลาเลี้ยนแซ่บนิดหน่อย
ในกระเทียมมา
มันเจ้ามือละเหนียว
กระเทียมนี่ไง
เคลื่อนนี่แม่มัน
โอ้ยบวชละล่ะ
เอาอีหาให้ดมมึง แต่มาบวชกับไงบักโลกเพราะมันงี้น่ายก็จะกินด้วย
คือว่าไปใส่นี่ว่าใส่คุใส่กะละมังนี่
บวชแบบ
โอ้ใส่อัน
มันบวชมา
อันมันบ่บวชอีหามึง
ฟัง
บวชที่ไปกินนี่ยังมันท้องเสียท้องมันเสียตัว
พี่น้องกำลังสิเดือดบุบบะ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 
โอ้เขาไม่ได้กิน โอ้พระบวช
เดี๋ยวเดือดแล้วจังซีมเด้อ
พระบวช
หมดแล้วทิมเลยทิมเลย
น้ำตาลตัวนี้คุณแม่
ฮะ
โอ้ยเรียบร้อยเลย
น้ำตาลนี่เกลือนี่เกลือนี่เกลือนี่นี่นี่
มันบ่เสียมันอยู่ในถุงถุงอยู่
นี่นะนี่ไงเกลือ
มานี่กันเอาหน้ามา
เสียมันอยู่ในถุงอยู่กัน
อยู่ในถุงอยู่
กูก็เห็นคือกันละว่ามันบ่เสีย
ขาดยังมาดิ
กำลังเดือด ให้มันเดือดก็จังซีม
แม่น้ำเบิดขวดก็ได้น้อยต่อน้ำ
นี่เฮียนไปล่างกันละมั่งมาเอ้าไม่ใช่กระปุ่นหาโลก
จันมากิน
ทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นตัดเลย
ตะไคร้จะว่าได้ใส่ได้นี่
ตัดแล้วก็ตัดค่อยล้าง
เจ้าบ่ทุบตะไคร้ใส่นี่แม่
ตัดแล้วค่อยล้างแย่
แม่
ฮะ
บ่ทุบตะไคร้ใส่
ใส่อยู่
แล้วล่างบ่
ทุบไป
ตอนนี้ไงรถ
บอ อย่าเห็นตอนใหญ่หลาย
คุณแม่ ใช่ยุ่นบ่ไล่สดบ่
พอปากมาดม
คลิปคลิปคลิป อาการที่เราบ่เห็นหู กำลังเดือดพี่น้องเบิ่งดู โอ้ยเบิ่งดู มีแต่ขี้ฝุ่น ดาดเช็ดชูข่อยก็จะไปอยู่ใส่
เอาบ่ได้ปีกเด็ดอีกนี่ล่ะ
ตอนไงใช่ย่าย
ไม่ใหญ่ดอก
เห็ดตอนใหญ่หลายตอน
แม่มีกล่องบ่
น้อยๆขลอขะแหล
เอากล่องโฟมใหม่น้ำยาสองน้ำมาแน่นั่น
ให้หม้อเดือดเดี๋ยวให้มันเดือดบุบๆจังเอามาใส่
มันจับเป็นขวด เอาหนึ่งบอก
เราก็หั่นหอมให้แน่จะไม่กัดใส่
น้อย
หั่นหอมหน่อยๆเอา
เคียงกับบ่มีเอา
เอาเถียงยังเว้าว่าหัน
หั่นมือนั่นแหละหั่นมือบ่เป็นหยังหั่นมือเลย
เอาล่างให้แน่นี่
หั่นมือเลย
คือ
ไม่เฮ็ดคือไม่ใหญ่เหียนเอา
แนว
เฮ้ยจะให้มันเหี่ยใส่สาดข่อยเด้ออย่าบอก เราลั่นปัดสัน มีดเข่าเถอะเด้อมีดเข่าคือหยังนี่เด้อ
หั่นสิบอก หั่นเป็นคอเป็นคอนบอก
ใช่ นี่
นี่หั่นใส่นี่
ใช่ใช่ ข่อยบ่เอาตีนไก่เอามาแล้วข่อยก็บ่ยำข่อยเลยบ่เอา
เจ้าเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ
ข่อยบ่อยากแหม
อื่นลืนเลยบ่
บ่ ข่อยบ่อยาก โอ้ยพ่อใหญ่ยิ้มก็แต่มันเราก็ดีหรอกว่าเราไปเอามาให้อยู่ <laughs> เราเองบ่เอาฝามานำ <laughs>
มันไปเอาอยู่ไส
เอาข้าเจ้าหนึ่งเข้าไปนี่เฮาสิได้กินบ่ข้าวนี่
หนึ่งอะไรแม่
ทำไม่นี่ทางออก
หนึ่งละไป
หนึ่งแต่ว่าเช้าละ
บ่แล้วกำลังเฮ็ดชีพอยู่แม่ เดี๋ยวให้อีน้อยไปเอาข้าวเอากว้างไปเอาโจ๊กข้าวได้แล้วล่ะ
ไม่ได้บอกผู้ซอยนะ
แม่น
อืม
ช่วยกิน
อีน้อยซอยกินผลสแต็กว่ะ
เอิ้นไปยี่ กินน้ำกันมันฮาโล
ทางใครจะไปขวางทางรถ
อย่าเห็นยาวหลาย เออส่ำนั่นล่ะ ประมาณนั้นล่ะ ล้างปักล้างปักล้างปัก
ร้องเพลงแล้วบัดนี้ มันขึ้นเพิ่นฟังฟ้าภาษาใจมันขึ้นอ่อนลำพัง
ไล่สวดว่าได้กับพี่น้องมันหมุนจุนลุนจุนลุนจุนลุนเลย
จักเป็นหยังงูเน็ตเนาะ เติมมาแล้วก็คือเก่า
บักทั่ว แล้วก็หั่นบักทั่ว ปิกนิกค่ะพี่น้อง โอ้มันก็หมอใหญ่โพดโพดนะเบิ่งดู ม่วนพามากินสามมัดจน ซิมก่อนพี่น้อง
ชิมดูให้แม่ เพราะว่าอยากชิมนำหรอวะ
บ่ทันได้ซิมอยู่
โอ้ยเขาก็เจ้าพระละหนึ่งอยู่
เอ้าคนหนึ่งตั้งเช้าเลย
บ่
แม่
แค่นี้น้ำ
เอาเปิดใส่ เปิดใส่เดี๋ยวเอานี่เพิ่มเด้ เพิ่มความนัว
หันใส่นี่ต้องหันกล้องนี้บ่แม่
แม่น
กล้องนี้
เดี๋ยวมันยามนั้นของร้อยใส่
ผู้ซอยลุงเมื่อไม่ไง แม่สุภาพ ล้างผักล้างหญ้า
ร้อยใส่
เจ้เฮียน เมียเจ้นาย อันนี้อิหยังนี่ เกียร์
ไม่ใช่
น้ำตาล
แล้วก็อะไรนั่น มันเดือดบุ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 
เป็นไงบ้านตำปนแม่งอันจักจั่นละบัดนี้
ซีมอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ชิมอีกแล้วนี่เที่ยที่สาม
ไว้ว่าแต่ซีมเที่ยเดียวนึง หมอมันคือว่าอะไรแก๊สปิกนิกเนาะมันห่อนซ่าเนาะ มันหมอใหญ่
มาสลับต้มกาแฟแม่นี่
แม่นมันหมอใหญ่
เป็นตาเป็นน้ำปลาในป่าในดงได้อยู่
ทุกคนไปต้มใส่หัวยังเขาเลย พวก
ไม่ได้ตั้งเข้าแล้วเลยขี้คร้านยกไป สิดปอกได้ไหม สิดน้ำให้มันสะเด็ดสะเด็ด แต่ว่าความนัวนี่คือ อยากใส่อีหยังอีกวะความนัวถ้ากินกับข้าวปุ้นแล้วเนาะ กินกับข้าวปุ้นแล้วมันจะเป็นมันต้องนัวดิ
เบิดพอดี น้ำถังหนึ่ง
เบิดเลยนะได้ใส่น้ำเลยไอดีเด้
ผู้ใดอยากกินก็ฮักก็ใส่รถ น้ำปลาแซ่บนี่ น้ำปลาหวาน
จักแซ่บบ่ละมึงเนาะ
โอ้แซ่บอย่างนี้ได้นี่ มีตะกวด
ทำไมทำหนึ่งบ่กล้าซื้อกินนี่บัด
มีตะกวดแม่มากันขายเนี่ย
เดี๋ยวมื้อรุ่นก่อนเสียมาขายอยู่
น้ำปลาแซ่บมั้นี่
เอาเพิ่นขายอยู่เด้บ่ขึ้นมาเบิ่งอยู่
เอาเพิ่นเอาหยังมาบัดนี้
เอา อีกสองมือมันจะเดือดว่าน่ะ
มีไง มีไง
เฮ้ยมันสิได้
เจ้าคือเอาเฮ็ดถือเสียดข่อยแท้
เอาติ
เจ้าคือบ่อยู่ห่มเจ้าคือบ่ฮ้อน
น้อย บ่แม่นสิได้ง้อไปพุ่นอีกเด้อน้อย
เจ้าก็เลยบ่ได้อยู่หุ่มยาย
แล้วแล้วนี่ล่ะ
เอาหัวนั่นมันสองหัว
ไปล้างถ้วยมาไปบัดเฮา
ตั้งสวยยังใส่กองโฟม
ไม่ยนานเฮ็ดหยังเอา
เขามีหมอซื้อดิหมอน้อยๆหมอซื้อไหม หมอหุงไหมแต่เขาหมูเจ้ามีอยู่
เอาก็ยังว่ากันว่ามามือเดียวเนาะว่ามือเดียวก็บ่เอามานำแล้ว โอ้ยอำนาจคือไปหั่นอยู่หันมันสิกุย มันสิกุยกุย บักทั่วด่างแล้วบ่
นั่งแล้วจ้ะ
อ่ะแล้วก็หั่นใส่นี่ก็ได้
โอ้เดือดไงแล้ว
หรือจะ เอาถุงเปล่ามาใส่ก็ได้หั่นใส่ถุงเปล่า
21 นาทีแล้ว
ไป
เอาเดี๋ยวปิดคลิปกันเด้อบัดนี้พี่น้อง
ขอถาด บัตรมาก่อนก็ได้ตัวจะสองใบ
พี่น้องขาบัดนี้ สิใส่อันนี้แล้วบัดนี้ก็สิปิดคลิปแล้วเด้บัดนี้
เอายัง
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อนั่นล่ะหั่นบักถั่วใส่ถุงถุงใดมันดีๆ
ฮะ ขาดบัตรกับเชียงปะ
ถาดบัตร
ยังมีอยู่ในกระต้านี่เด้
เออไปรถไปยืนถาดบัตรจักสองสามใบไปรถ
จะกล้าไปเอาปะ
ใส่ละ
ฮัลโหลไปยืมเพิ่นน่ะ
ไปทำกันบ้างสิล่ะ เนี่ยล่ะ
ถ้าหมอไปยืมเพิ่นน่ะ
เอาคลิปนี้เอาฝากไว้ซ้ำ
เจ้าหน้า
ให้
นี้เด้อค่ะ
ก็สิยืม
แม่หัวหน้าได้ว่านั่นน่ะจักสองใบ
เจ้าหน้าก็สิยืม บัตรตัวบัตรนี่
คลิปหน้าจังว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะเอา ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า ตอนนี้กำลังใส่เลือดแล้ว
เอาลุยกล้วยแล้ว ตามแม่ลูกลุยกล้วย ขึ้นไหวแล้ว ตามมาเอา
ตัวใส่ไปตะไคร้
ไปใส่ ทุบมาใส่จากหัวเนี่ย
ใส่ไป
เนี่ย อุบลเลย มานี่แล้ว
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า